สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ในเกม Fourth Age เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมตัวละครในโลกแฟนตาซี มาใหม่ของทางค่าย x7game ตัวเกมมีภาษาไทยเล่นได้ทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android ทาง x7game ได้ทำการแจกบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทยแจกทุกวัน แล้วก็แจก gift code ทุกวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม fourthageidlerpg แล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็จะได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทย รับได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบเอ็ด gift code นะครับผม แจกเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผม เล่นได้ง่ายๆ สบายๆเลยครับผม เกมนี้บอกเลยครับผม สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆนะครับ ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Fourth Age แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับ อ่าสำหรับเกมนี้ทาง x seven Game ได้ทำการแจกบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะครับผม รับได้ตรงนี้เลย สวัสดิการ คูปองแจกทุกวันนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
นี่ หกร้อยสี่สิบแปด หยวนเนาะ สามารถใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับผม อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay ครับผม มาที่เริ่มความท้าทายครับ ในช่วงแรกเราสามารถจัดทีมได้แค่สามตัวละครนะครับผม อ่าแล้วก็เราสามารถ ปรับเปลี่ยนหรือว่าจัดทีมตัวละครได้ นะครับก็จะมีทั้งหมด เก้า ช่องนะครับผมอ่าหน้าสามกลางสามหลังสามนะครับเราสามารถ กด ลากย้ายได้เลยนะครับนี่นะครับ ถ้าเราจะจัดทีมเปลี่ยนตัวละครตัวอื่นก็มาที่ จัดทีมอย่างรวดเร็วครับผมกดติ๊กเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีให้เราเปลี่ยนตัวละครนะครับผมนี่ สำหรับตัวละครเกมนี้ก็หลักๆก็จะมีสายโจมตีกายภาพสายแท้งสายเวท สาย support แล้วก็สายยิงไกลนะครับผม เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครได้เลยนะครับนี่กดออกแล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่นะครับ ระบบมันจะ วางตำแหน่งให้เราอัตโนมัติเนาะถ้าเป็นสายแท้งก็จะยืนอยู่ข้างหน้านะครับผมถ้าเป็นพวกสายโจมตีกายภาพก็ จะอยู่ตรงกลางนะครับพวกสายยิงไกลก็จะอยู่ด้านหลังเนาะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวละครของเกมนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด ห้าฝ่ายนะครับผม นี่ฝ่ายสีทองสีเขียวสีแดง สีเงินแล้วก็ ฝ่ายมืดนะครับผม จัดทีมเสร็จกด บันทึกทีมครับ กดย้อนกลับแล้วก็กดสงครามสู้ได้เลยนะครับผม เกมนี้ผมมันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณสองนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับผมของ x7game เนาะภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบแนว Idle RPG นะผมจะทีมต่อสู้ก็ห้ามพลาดเกมนี้นะครับเพราะเราชนะ ก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรา อ่าแล้วก็จะมีรางวัล Idle ด้วยนะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นรูป เหรียญทองนะครับตรงหน้าจอตรงนี้เนาะกดติ๊กรับได้เลยครับผมนี่นะครับ จะเป็นรางวัล Idle นะครับผมสูงสุดอยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะ แล้วก็จะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี ทรัพยากรต่างๆเนาะ กดรับได้เลยครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีระบบ กิจกรรมประจำวันนะผมมาที่การผจญภัยตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ ฟาร์มหาพวกทรัพยากรต่างๆนะครับนี่ตรงนี้เนาะ ฟาร์มหาหินเลื่อนขั้นหิน อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก หิน เลื่อนขั้นทะลุตัวละครเนาะ มันจะมีให้เราเลื่อนขั้นตัวละครอยู่ครับ สำหรับเกมนี้นะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็จะปลดล็อกตามที่เราเล่นผ่านด่านบทเนื้อเรื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครและระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ ตัวละครเกมนี้ก็หลักๆก็จะมีพวกสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวท สาย support แล้วก็สายยิงไกลนะครับผมแล้วก็ ฝ่ายของตัวละครก็จะมีทั้งหมดห้าฝ่ายนะครับฝ่ายสีเหลืองสีเขียวสีแดง สีเงินแล้วก็สี ธาตุมืดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ มาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวละครเนาะไม่ว่าจะเป็นค่า stat แล้วก็พวก skill นะครับ ในการอัปเกรดตัวละครก็กดไปที่คำสั่งอัปเกรดได้เลยครับผมมันก็จะอัพเลเวลนะครับกดค้างได้เลยก็ได้นะเห็นไหม จะก็จะอัพแบบไวนะครับผม พอเราอัพถึงเลเวลยี่สิบนะครับมันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครเนาะกดเลื่อนขั้นได้เลย มันก็จะปลดล็อก skill แล้วก็ค่า stat ต่างๆนะครับ ให้เราอัพไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะปลดล็อกสี่ skill เนาะยิ่งดีนะครับผมผ่านด่านง่าย ต่อมาก็จะเป็นระบบการใส่ อุปกรณ์ต่างๆให้กับตัวละครนะครับผมเราสามารถกดติดตั้งด้วยปุ่มเดียวได้เลยนะถ้าเรา มีอยู่ในกระเป๋าของเราเนาะ ต่อมาก็จะเป็นลวดลายวิญญาณนะผมอันนี้น่าจะเป็นการใส่พวกรูนอะไรต่างๆเนาะ ต่อมาก็จะเป็นประวัติของตัวละครนะครับ อ่ามันก็จะปลดล็อกพวกระบบ การเลื่อนขั้นตัวละครอยู่เนาะ พวกการเลื่อนขั้นอัพดาวอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับระบบกาชาปองก็จะมีทั้งหมดสามตู้นะครับผม อ่าตู้แรกจะเป็นตู้ขั้นสูงนะครับตู้ที่สองจะเป็นตู้แบบเลือกฝ่ายได้นะครับผม ตู้ที่สามจะเป็นตู้อ่าเชิญเพื่อนเนาะ ผมแนะนำทุกคนมาเปิดตู้ขั้นสูงจะดีกว่าครับผมตู้นี้เนาะ มันจะการันตีตัวละคร การ์ดม่วงนะผม เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่าเยอะนะนะครับ อ่าเกมนี้บอกเลยครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะถ้าเราเติมโค้ด อ่าแล้วก็ใช้คูปองเติมเงินฟรีในการซื้อก็มันจะแจก อ่าตั๋วกาชาตู้ขั้นสูงประมาณร้อยกว่าใบเนาะอันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับผม กดเปิดพร้อมกันครับสิบใบ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าออกเป็นแสงสีม่วงก็จะได้ตัวละครการ์ดม่วงนะครับผมนะเปิดให้ได้การ์ดม่วงนะครับ เป็นการ์ดสูงสุดของในเกมแล้วนะ ถ้าได้ตัวซ้ำยิ่งดีครับผมอ้าว ตัวนี้ครับผมเปลวไฟสีฟ้านะ กดเปิดไปเลยนะครับผม เหรียญกาชาไม่ได้แย่นะครับผมนะ ถ้าที่ผมสุ่มดูนะผมเราสุ่มประมาณ ยี่สิบ เราสุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งมันจะออกตัวละครการ์ดม่วงนะครับทุกคนนะ อ่าแล้วก็มีตู้แบบเลือกฝ่ายเนาะตู้นี้นะครับสามารถเลือกได้เลยเนาะ ทาง x7game ได้ทำการแจก gift code ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ วิธีเติมโค้ดมาที่กิจกรรมสวัสดิการตรงนี้ อ่ารหัสแรกเครดิตนะครับผม gift code เราหาได้จากไหนตรงนี้ครับผม สวัสดิการ รหัสของขวัญ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์กดติ๊กเข้าไป แล้วก็มาที่การป้อนข้อมูลที่สะดวกครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราเนาะ ให้เรากดติ๊กที่โค้ดได้เลยครับผมมันก็จะคัดลอกให้เราอัตโนมัติเนาะให้เรามาวางที่ช่องกรอกโค้ดได้เลยครับ แล้วก็กดยืนยันครับผมอันนี้ผมเติมไปแล้วเนาะแนะนำให้เติมให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆนะ แล้วก็ทาง x7game ผมก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็ว booster คลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพโคลนเกมนะครับผมอันนี้ก็ลองไปใช้ดูเนาะ ถ้าใครที่อยากจะผ่านด่านไวๆก็ใช้ฟังก์ชันเพิ่มความเร็วตรงนี้นะครับผมปรับไปที่คูณสิบได้เลยเนาะแล้วก็กดใช้ ตัวเกมก็จะไวขึ้นนะครับ อ่าต่อไปผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผม หกร้อยสี่สิบแปดหยวนหรือประมาณ สามพัน บาทไทยเนาะ ให้ทุกคนหาแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยผมแนะนำให้เติมแพ็ค เติมครั้งแรกนะครับผมนะตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วเนาะ อ่าให้เราเลือกแพ็คได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะเลือกเป็นแพ็คสามสิบหยวนกดติ๊กเข้าไป อ่าแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับผมนี่มันก็จะ ใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีให้เราเนาะอ่ะที่จริงมันก็จะแจกอยู่ในเกมให้เราอยู่นะครับทุกคนนะบัตรเติมเงินนะครับ เราสามารถรับได้ที่สวัสดิการผู้เล่นใหม่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับกดรับได้เลยนะมันก็จะแจกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ คูปองบัตรเติมเงินเนาะ ลงชื่อตรงนี้ก็แจกเหมือนกัน นี่เห็นไหมครับ วันที่สองแจก อ่าคูปองประมาณหกร้อยสี่สิบแปดหยวนเนาะ อ่าเท่ากับเราได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคูปองแล้วนะครับผมนะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้วนะครับ แจกเยอะเอาเรื่องนะนี่ครับวันที่เจ็ดแจก อ่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับผมคูปองเนาะ นี่ แจกแล้วนะครับผมประมาณ อ่า เกือบหมื่นอ่าสามหมื่นนะ ประมาณนี้นะครับผม แจกเยอะเอาเรื่องครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ Fourth Age นะครับผม ลองมาเล่นดูนะครับ สำหรับเกมนี้นะ เป็นแนว Idle RPG จัดทีม ตัวละครในโลกแฟนตาซีนะครับผม ต่อสู้นะครับ ลองมาเล่นดูครับผม ใครที่ หาแนว Idle RPG นะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ